เราจะใช้อย่างเงี้ยข้อมือป๊อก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 เนี่ยนะข้อมือแล้วก็เหล็ก เนี่ยเราจะ นิ้ว หัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเราจะกอดเหล็กไว้นะจะถือเหล็กในลักษณะนี้แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยเราจะไว้แตะ ตรงเขียงไว้เพื่อไม่ให้เหล็กเนี่ยมันกระเด็นกระดอน ไปหาเพื่อนหรือว่ามันเกิดอันตราย ถือก็เบาๆไม่ต้องถือแบบจับเหล็กจนแน่นเพราะเหล็กมันแข็งมือเรามันนิ่มเนาะเราก็จะปวดมือแล้วก็จะถือเบาๆค่อยๆลากเส้น วิธีทำก็คือ เราจะลากเส้น นะเราจะใช้เทคนิคของมันนะคนไม่รู้ มันเป็นหน้าตรงใช่ไหมคะเราจะเลี้ยวไม่ค่อยได้ เราจะใช้เทคนิคของมันเลยใช้มุมของเหล็กมุมของเหล็กเนี่ยมันจะเลี้ยวได้หมดเลย เนี่ยเราจะลากเส้นนะคะลากเส้นให้มัน ลงน้ำหนักเนี่ยให้พอๆกันให้พอดีกับ ให้พอดีให้พอดีกันไม่หนักเกินไปหรือไม่เบาเกินไปถ้าเบาเกินไปเวลาเราเอากระดาษออกมันจะไม่เห็นถ้าหนักเกินไปเดี๋ยวมันจะทะลุกับแผ่นนั้น นะเราจะลากเส้นโดยใช้ปลายเหล็ก เนี่ยหัวมุมเหล็กค่อยๆไปทีละนิด ทีแรกๆเราคงจะเลื่อนไปเลื่อนแบบไวๆไม่ได้เราค่อยๆเลื่อนไปทีละนิดทีละนิดนะคะ
ฝรั่งจากตรงไหนคะ
ตะปูมันยาวไปหน่อย
ใช่
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ นี่คือเขาบอกว่าเหล็กที่มันเหยียบให้พื้นเวลาเราลงสีน่ะสีจะได้เกาะ ตรงพื้นนี้เราจะมีดีไซน์มันจะมีแบบ ใช้เหล็กเป็นจุดๆๆเท่านั้นเอง เพื่อจะให้เห็น แบบของเราชัดเจนเราไม่ได้ใช่ลงที่สัตว์นะเราลงหลักข้างๆอย่างเงี้ย รอบๆ เรา
เออนะทำเสร็จแล้วกำเดียวเออ
สัตว์เนี่ยจะออกมาเนาะ
อืม เด่นขึ้น
ค่ะ
ร่างกายได้
พออย่างนี้เสร็จนะแล้วก็ซ้ำเส้นอีกทีนึงนะยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
บางทีนะแบบถ้าเวลาเราทำไอ้ตัวลายๆเนี่ยมันไปเข้าเส้นที่เราทำใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะซ้ำมันอีกทีนึงให้มันชัดเจนขึ้นมา ซ้ำรอยเดิมนี่แหละ ตอนนี้เราจะได้สัตว์ที่เข้มขึ้นไงให้เห็นได้ชัด
ต่อป๊อกป๊อกป๊อก